ค่ะชื่อเล่นชื่ออิงค่ะเป็นพนักงานบริษัทเอกชนค่ะสิ่งที่ชอบก็คือว่าได้ฝึกทำสิ่งใหม่อะค่ะซึ่งการเขียนน่ะปกติก็คือเป็นคนที่ไม่ได้เขียนอยู่แล้ว แล้วก็วาดรูปก็ไม่ได้ทำในชีวิตประจำวันนะคะแต่อันเนี้ยก็ได้มาเรียนรู้ซึ่งมาเกี่ยวข้องกับการภาวนาซึ่งเป็นทางที่แบบว่าเรามีความสนใจแล้วมันก็ควบคู่กันไปเหมือนกับส่งเสริมทั้งสองด้านนะคะเป็นประสบการณ์ใหม่ประทับใจค่ะรู้ว่าความจริงแล้วการภาวนาเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นต้องแบบมีแต่ในรูปแบบในการนั่งสมาธิหรือเดินจงกรมเท่านั้นนะคะการเราเขียนเนี่ยมันก็เป็นการที่เหมือนขัดเกลาตัวตนเหมือนกัน แล้วก็ในเรื่องของการวาดรูปอะค่ะถ้าอยากรู้ว่ามัน ช่วยในเรื่องอะไรก็ต้องมาลงเรียนคอร์สอันนี้ค่ะ อยากบอกว่า2วันนี้เป็น2วันที่แบบไม่เสียเวลานะคะถ้ามาเนี่ยรับรองเลยว่าคุ้มค่า2วันนี้ก็คือสามารถไปต่อยอดไปส่งเสริมชีวิตเราในที่เหลืออยู่อีกได้ค่ะเป็น2วันที่คุ้มค่าก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนมาลงเรียนกันนะคะ